ฮัลโหลทุกคน Vlog หนึ่งวันกับเพื่อนใหม่รู้ใจ you มาดูกันว่าตั้งแต่เช้าถึงเข้านอน เราทำอะไรกันบ้าง เริ่มละวันนี้ตื่นเช้าเริ่มต้นวันด้วยการ workout ค่ะ แวะซื้อกาแฟที่ร้านประจำเราสแกนจ่ายด้วย LHB อยู่ตลอด วันที่ถ่ายงานยุ่งทั้งวันกว่าจะได้กินข้าวก็เกือบบ่าย เข้า LHB อยู่กดรับสิทธิพิเศษ ว้าวปะล่ะอิ่มอร่อยง่ายๆ พอได้สิทธิพิเศษจาก LHB อยู่ที่ให้รับฟรีทุกเดือน ไปต่อค่ะนัดเพื่อนสาวทานข้าวแถวสยาม ดูแบบวันนี้แล้วน่าจะไปไม่ทันต้องพึ่งพี่วินไปต่อ BTS แล้วกันนะ
เอาแล้วไง ลืมกระเป๋าตังค์แต่ไม่ใช่ปัญหาเรามี LHB อยู่กดเงินไม่ใช้บัตรได้เลยง่ายมากๆ
ขึ้น BTS ก็ใช้บัตร Rabbit ที่ได้จากการเปิดบัญชี byoumax พร้อมเติมเงินในบัตรให้อีก 200 บาทบัตรน่ารักมาก ถ้าเงินหมดก็ใช้ My Rabbit เติมเงินผ่าน LHB อยู่ง่ายนิดเดียว เสร็จภารกิจแบบชิวๆกลับบ้านกันค่ะ LHBU ยังมีสิทธิพิเศษอีกเยอะ กดแอปรับสิทธิพิเศษจาก LHBU กดรับสิทธิพิเศษ Lazada เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ 1 วันพันเรื่องไม่เกินจริงแต่แอปที่รู้ใจจริงๆ ต้อง LHBU by LH Bank เท่านั้นค่ะ สะดวกเปิดบัญชีง่ายผ่านแอปไม่ต้องไปสาขา ง่ายโอนจ่ายเพียงสแกน QR code ผ่านแอปหรือจะถอนเงินไม่ใช้บัตรที่ตู้ ATM ก็ทำได้ คุ้มด้วยบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัลให้ดอกเบี้ยสูง สนุก create อวตารสุด cute ได้ตามสไตล์คุณพร้อมรับสิทธิพิเศษสุดคุ้มในทุกเดือน ดีแบบนี้ไม่มีได้ไงสแกน QR code โหลดเลย LHBU เพื่อนใหม่รู้ใจ you ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ LH Bank เว็บไซต์หรือโทร 1327 แล้วตอนนี้เขามีแคมเปญ Mission in 10 ด้วยนะ แค่ถ่ายรูปหรือวิดีโอคู่กับสื่อใดก็ได้ของ LHBU ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS X LH Bank หรือจะคู่กับบัตรและแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียก็รับของพรีเมียมโดนใจไปเลย